นายกอิ๊งค์จะกล้าพับนโยบายวอลเล็ต 10,000 จริงหรอ คำสัญญาหาเสียงดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ปริศนาไม่จบ ชาวบ้านไม่โกรธ ถ้ายกเลิก ประเด็นร้อนแรงกลับมาอีกครั้งค่ะสำหรับนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งเคยเป็นไฮไลท์สำคัญของพรรคเพื่อไทยตอนหาเสียงเลือกตั้งที่เคยสัญญาจะแจกทุกคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ไม่มีข้อแม้ แต่พอรัฐบาล นายกอิ๊งค์ แพทองธารชินวัตรขึ้นสู่อำนาจ ความเป็นจริง กลับสวนทางอย่างสิ้นเชิง ล่าสุด นิด้าโพลได้เผยผลสำรวจที่ทำเอาหลายฝ่ายต้องจับตา เพราะประชาชนส่วนใหญ่ไม่โกรธ ถ้ารัฐบาลตัดสินใจยกเลิกโครงการนี้ ผลโพลที่อาจฟังดูดีแต่จริงๆแล้วคือใบเสร็จแห่งความผิดหวัง ประชาชนกว่า 56.65% ไม่รู้สึกโกรธหากรัฐบาลตัดสินใจยกเลิกโครงการ ขณะที่เพียง 28.95% เท่านั้นที่ยังคาดหวังให้ดำเนินโครงการต่อ ที่เหลือระบุไม่แน่ใจหรือไม่ตอบ ตัวเลขเหล่านี้อาจถูกนำมาใช้เป็นทางออกเชิงจิตวิทยาให้กับรัฐบาล แต่ในทางกลับกันมันสะท้อนชัดว่าประชาชนไม่ได้ยึดติดกับคำพูดของรัฐบาลอีกต่อไป และอาจมองว่าคำสัญญาของนักการเมืองไทยเป็นแค่ลมปาก จากแจกทุกคนสู่ข่าวลือใกล้ถูกยกเลิก ย้อนกลับไปช่วงเลือกตั้งปี 2566 พรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของอิ๊งค์แพทองธารได้หาเสียงแบบจัดเต็มว่า คนไทยทุกคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านวอลเล็ตใช้ในระยะ 4 กิโลเมตรจากที่พักอาศัย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก เสียงประกาศดังลั่นทั่วประเทศกลายเป็นนโยบายที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากหลงเชื่อและคาดหวัง แต่เมื่อถึงเวลาลงมือทำจริง จากแจกทุกคนกลายเป็นแจกเฉพาะคนรายได้น้อย จากทันทีหลังเลือกตั้งกลายเป็นปลายปีหรือนานกว่านั้น จากมีงบแน่นอนกลายเป็นยังหาที่มาของงบไม่ได้ จากของขวัญปีใหม่กลายเป็นข่าวลือใกล้ถูกยกเลิก แจกไม่ได้เพราะผิดหลักเศรษฐกิจหรือแค่หาเสียงลวง นักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทย เคยออกมาเตือนว่านโยบายนี้มีข้อกังวลใหญ่ทั้งด้านวินัยการคลัง ความไม่โปร่งใสของงบประมาณ และผลกระทบต่อระบบการเงินในระยะยาว แต่รัฐบาลกลับเดินหน้าเต็มสูบจนเมื่อเสียงต้านหนักขึ้นก็เริ่มเงียบแล้วโยนเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาตัดสินใจแทนนี่คือความรับผิดชอบทางการเมืองที่หายไปประชาชนจำนวนมากมองว่านี่คือการหลอกใช้ความหวังเพื่อช่วงชิงคะแนนเสียง ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าไม่ใช่กูละหนึ่ง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าไม่โกรธค่ะเกลียดเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ากูก็โกรธทำไมไม่ให้ทุกคน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไปถามแถวไหนมา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโกรธมากค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าสำหรับผมไม่โกรธเลยครับแต่ช่วยทำให้นโยบายอื่นที่หาเสียงไว้สำเร็จแบบเห็นผลเป็นรูปธรรม จับต้องได้หน่อยครับไม่ใช่มีแต่วาทกรรมบอก GDP โตสุดในรอบกี่ปีแต่ WB บอกว่าโตไม่ถึง 1.8 น้อยสุดในอาเซียนทุกวันนี้ประชาชนส่วนมากเขาไม่ได้โง่ครับท่านนายกเจนวาย คอมเมนต์นี้กล่าวว่าขนาดโพลสำรวจยังสร้างขึ้นมาอวยตัวเองทุกวันนี้ประชาชนเขาไม่ให้กรวยก็ดีแค่ไหนแล้วฉิบหายเงินดิจิทัลผลัดแล้วผลัดอีกผลัดเป็นข้าวผัดเลยไม่เหมือนตอนพ่อแกล้งป่วยเลยอนุมัติรวดเร็วฉับไวห่างไกลคุก คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าสำรวจกันเองอวยกันเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าโพลไม่โกรธแต่คนโกรธ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านิด้าถามใครบ้างอยากจะรู้ แต่ที่รู้ๆกูนี่แหละคนหนึ่งที่โกรธ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไปสำรวจที่เขมรมาหรือครับ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าโพลถามใครเหรอครับแล้วเคยถามประชาชนไหมได้เลือกท่านไหม คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าคนที่โกรธมันต้องฆ่าต้องหวังก่อนอะครับ ส่วนผมที่ไม่หวังก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแค่สมเพชพวกแบกรอหมื่นว่าอะครับ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าโกรธมากด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าโกรธครับและโกรธมากๆด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าถามเราไม่โกรธอยากให้มาทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่มากจะซื้ออะไรคิดแล้วคิดอีกอยากให้ท่านนายกทำตามที่เคยพูดไว้ว่าคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะแต่นายกยังทำไม่ได้เลย ทำได้แค่คนไทยมีหนี้นายกไม่เกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเหมือนที่พูดไว้เลยขอบคุณค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าลุงตู่โกรธมากกกก คอมเมนต์นี้กล่าวว่าไม่โกรธแต่ขอให้ออกได้ไหมล่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่โกรธแต่เขาไม่เลือก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถามผมยัง คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าที่เห็นในนี้มีแต่คนโกรธนะครับบวกหนึ่ง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่ากูทั้งโกรธทั้งเกลียด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าสำรวจใคร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไปถามใครกูละคนหนึ่งที่โกรธ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโกรธกับ คอมเมนต์นี้กล่าวว่ามึงถามใครประชาชนคนไหนฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่ใช่กูละหนึ่ง คนที่ไม่เสียภาษีดันได้ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าถ้ามาบริหารประเทศแบบนี้ควรคิดใหม่ค่าทองแพงหมูแพงไข่แพงค่าแรงเท่าเดิมของให้ราคาขึ้นทุกอย่างพวกคุณมีเงินพวกคุณไม่ลำบากแต่ประชาชนใกล้จะตายหาแล้วค่ะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่านิด้าคือใคร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าโกรธครับผมไม่เคยได้รับโอกาสเลยสักครั้งแค่ผมทำงานรับจ้างมีประกันสังคมผมโดนตัดสิทธิ์ทุกๆอย่างทั้งที่รายได้ผมแทบไม่พอค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนของลูกบอกเลยกูโกรธกูต้องจ่ายภาษีที่เพิ่มขึ้นเหมือนคนอื่นพรรคที่เคยศรัทธามาตลอด รักมากเกลียดมากเสื้อแดงที่เคยใส่เคยมีกูจะเอามารองให้หมานอนยังเป็นห่วงหมาเลยเผาทิ้งแม่ม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่โกรธเลยแต่อยากให้ลาออกค่ะ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าไม่โกรธแต่เกลียด คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าถามกูหรือยัง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าอยู่คนละประเทศหรอครับคุณนายก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามาถามกูตอนไหน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสำรวจเขมรนิวแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์นี้กล่าวว่าไปถามญาติฝ่ายไหนคะกูคนหนึ่งแหละที่โกรธมากแม่งแจกข้อมไปข้อมาเหมือนพวกกูอายุ 21-59 ไม่มีตัวตน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแต่กูโกรธค่ะ